ไปต่อกันที่ประเด็นร้อนของคุณแม่ลูกแฝดมาร์กี้ราศีนะคะ ที่ล่าสุดได้ออกมายืนยันเคลียร์ชัดแล้วนะคะ ว่าไม่ใช่เบลล่าราณีนะคะ ที่เธอได้พูดถึงค่ะ หลังจากที่เบลล่าเนี่ยถูกโยงนะคะว่าถูกโยงประเด็นเมาส์ดาราแซบนะคะ ที่เขาเมาส์กันในช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกาค่ะ ว่าดาราที่เคยเจอแล้วไม่อยากร่วมงานด้วยมากที่สุดคือใครค่ะ เป็นเรื่องร้อนของโลกออนไลน์เลยล่ะค่ะ หลังจากที่นางเอกสาวมาร์กี้ราศรีได้เล่าเรื่องสุดแซ่บในช่วงหนึ่งของรายการเพื่อนใหม่ ทางช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกา กับ อี พี รวมตัวนางเอกแก๊งมอม้ามาเป็น challenge ตอบคำถามสุดลับค่ะ ซึ่งมาร์กี้ก็ได้ตอบคำถามที่ว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่ขอร่วมงานด้วยอีก โดยเจ้าตัวก็ได้เล่านะคะว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย ยกเว้นคนนี้คนเดียว เขาเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พูดแบบนี้ไม่มีใครอยู่ เพราะว่านั่งคุยกันในห้องกันสองคน แต่ฉันอัดเสียงไว้ แล้วก็บอกอีกค่ะว่าก่อนที่จะเดินเข้าไปก็คิดว่าเผื่อมีอะไรก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียงไว้ เชื่อไหมพอเดินกลับมาไปหาเพื่อนทุกคน แล้วก็บอกว่าไม่ขออธิบายอะไรนะ ให้ลองฟังเสียงกันเอาดู ทุกคนฟังแล้วเนี่ยก็ซูดเลย เพราะว่าแต่ละอันที่ฟังแล้วก็แบบแกมันโง่เอง ใครที่จะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน แล้วล่าสุดทางด้านของมาร์กี้ก็ไม่รีรอให้เข้าใจผิดนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story สยบดราม่าค่ะ แล้วก็ยืนยันแล้วว่าคนที่ได้เล่าถึงเนี่ยไม่ใช่เบลล่าราณีแน่นอนค่ะ โดยระบุข้อความว่าไม่ใช่เบลล่านะคะทุกคนไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ